มี
ในการคุณภาพที่ดีสำหรับการต้อนรับกีฬาทีมโค้ชนะครับผู้ติดตามครอบครัวนักท่องเที่ยวอีกมากมายซึ่งมีสองรายการใหญ่
หลายกระแสมีหลายคอมเมนต์มากมายเลยว่าต้องการจันทบุรีเอฟซีกลับมา เพื่ออยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชน
จะต้อนรับกันอย่างไรนะครับเพื่อ
เป้าหมายเราก็คือหนึ่งคือต้องได้
แล้วเราจะทำยังไงดีครับเมื่อ
เข้าไปในรอบแชมเปี้ยนลีก
สมาคมกีฬา แดน เอ็ม เซเว่น นะครับ
ครับ ก็เดิน อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นบุคลากร ที่มีคุณภาพสวที่โบ้ถือว่าเป็นผู้ที่ ช่วยเหลือท้องถิ่นของพวกเรานะครับที่มากันอย่างมากมายสังคมเพื่อชุมชนวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงกราบขอบพระคุณอย่างยิ่ง
ดีนะครับด้วยการพิมพ์ไลน์ใช้เทคโนโลยี
ครับก่อนอื่นนะครับต้อง ขอขอบคุณ ที่ตำแหน่งที่ผมมอบให้นะครับเป็นประธานที่ปรึกษา แขกท่านผู้มีเกียรตินะครับผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดจันทบุรีครับรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่
หนึ่งรัตนชาติเนียมไทยสงฆ์ ผู้รักษาประตูดาวรุ่งโควต้าอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปียูไนเต็ด จุดเด่นชัดเจน
ปีค่ะ อยู่กับทีมต่ออีกหนึ่งฤดูกาลค่ะ
สูงสุดนะครับไทยลีกสาม จุดเด่นแต่เรื่องปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมมาก
สูงมากค่ะ
โอ้โห นะครับ หมายเลขสามไทยประสบการณ์สูง จุดเด่นครับ
นะคะนี่คือการมาเล่นในทูไทยครั้งแรกของเขานะคะจุดเด่นของสูงใหญ่นะคะและอ่านเกมได้ดีเข้าบอลแบบแข็งแกร่ง
โอ้โหแต่รูปร่างเล็กครับแต่มีสไตล์การเล่นที่ดุดัน
ลีกสองมาสองปีแล้วนะคะจุดเด่นของเขาจะ
แชมเปี้ยนลีก จุดเด่นครับรูปร่างสูงใหญ่มีการเล่นลูกหัวที่แม่นยำ
ค่ะที่อยู่กับทีมต่ออีกหนึ่งฤดูกาลนะคะจุดเด่นมีความเร็วสูงและเกมรับที่ดี
จันทบุรี เอฟ ซี ในลีกสองของฤดูกาลที่ผ่านมาครับ จุดเด่นครับ
การอ่านบอลที่ดีค่ะ
จุดเด่นการเข้าบอลที่ดุดันครับสำหรับผู้ จุดเด่นเป็นกองกลางที่ มี
ดี
โอ้ย
น่ารักอ่อนมาก
หมายเลขนี้ครับยืมตัวจากขอนแก่นยูไนเต็ดทีม จากไทยลีกหนึ่ง
แน่นนะคะและการฟิตตลอดเขาเรียกว่า
จากแม่โจ้ยูไนเต็ดครับ หลายคนนี่คมมากฮะรวดเร็วช่องจบได้เก่งมากนะครับทำสกอร์ได้ดีและมีความเร็วอยู่ เขาก็อยู่กับจันทบุรี เอฟ ซี นะครับโดดเด่นเรื่องความเร็วแล้วก็หา
ของโปรตุเกสนะคะจุดเด่นมีลูกกลางอากาศที่ดีเยี่ยมนะคะและพักบอลได้ดีด้วย
คุณสมชายทรัพย์เพิ่มครับหรือฉายาของ เขาครับ มาโรน่าเมืองไทย เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยมหาวิทยาลัยกรุงเทพและ ที โอ พี เอฟ ซี
ตาเฟิร์กนะคะ
ถ้าดีนะครับด้วยการพิมพ์ลายใช้เทคโนโลยี
เราจะได้ทำงานร่วมกันค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับขอบคุณท่านประธานสโมสรจันทบุรีเอฟซีนะครับก็คือพี่สมพลมะเนียงทอง
ห้าท่านนี้นะครับจะต้องไปทำงานเป็นประชาสัมพันธ์นะครับให้กับ การแข่งขันกีฬาแห่งชาติประจำปี
ขอบคุณ ผู้ให้การสนับสนุนแล้วก็
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ผู้นำพวกเราทุกคนนะครับที่หัวใจรักกีฬา
นะครับ เป็นครั้งที่ สี่สิบเก้า
เป้าหมายเราก็คือหนึ่งต้อง
อย่างที่คุณฟิล์มบอกไว้นะครับถัดจากนั้นอีกประมาณเดือนเดียวนะครับก็คือการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาตินะครับเป็นครั้งที่สามสิบเก้านะครับนึกดูนะฮะสองรายการใหญ่
ต้องแข่งขันอย่างทุ่มเท อันที่สองก็คือมีวินัย ในทีมที่ท่านประธานสโมสรได้วางไว้อันที่สามก็คือ
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยเป็นรายการที่สามารถดึง
แข่งแล้วต้องสนุกสนานแล้วอยู่ในหัวใจของคนดู
คนทั่วทั้งประเทศมาได้นะครับอยู่ที่เมืองจันท์นะ
สุดท้ายเลยก็คือต้องได้
แล้วเราจะทำยังไงดีครับเมื่อ
เข้าไปในรอบแชมเปี้ยนลีก
สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีนะครับ
นี่คือเป้าหมายของ
แล้วก็หลายๆหน่วยงาน
ท่านประธานสโมสรแล้วก็พวกเราในการทำกีฬาร่วมกัน
ได้ ดึงเรียกว่าเป็นลูกค้าก็ได้นะดึงลูกค้าเราจะต้องเตรียมความ
ค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย
พร้อมแล้วล่ะ กับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับในการเป็นเจ้าภาพที่ดีสำหรับการต้อนรับนักกีฬาทีมโค้ชนะครับผู้ติดตามครอบครัวนักท่องเที่ยวอีกมากมาย
มี หลายกระแสมีหลาย คอมเมนต์มากมายเลยว่าต้องการจันทบุรีเอฟซีต้องการ
ในปีนั้นนะครับซึ่งมีสองรายการใหญ่
จันทบุรีเอฟซีเนี่ยกลับมา เพื่ออยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชน
จะต้อนรับกันอย่างไรนะครับเพื่อ
ค่ะ
วันนี้เราได้ประธานสโมสรที่มีฝีมือ
เศรษฐกิจที่ดีของเมืองจันทบุรีครับเริ่มจากเมือง
ใช่แล้ว
เราได้นักเตะที่เลือก
จันทร์นี้นะฮะ
ค่ะนะคะ
เฟ้นมาจาก
เข้าไปกดแชร์ได้นะครับ
ทั่วประเทศได้อาจารย์ที่เป็นโค้ชได้สตาฟ
ค่ะนะคะรวมไปถึงค่ะตอนนี้ค่ะที่
ผมมั่นใจครับว่า
บูธเสื้อของเราค่อนข้างคึกคักเลยนะคะเพราะ
เราจะได้เป็นกำลัง
ใช่ฮะ
ว่าหลายคนจะต้องนำเสื้อไม่ว่าจะเป็นเสื้อของจันทบุรีพร้อมนะคะเตรียมตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดีร่วมกันแล้ว
ใจแล้วก็มีทีมฟุตบอลในหัวใจของพวกเรา จันทบุรีเอฟซีอย่างแท้จริงครับ
ใช้เวลาสักครู่นะครับในการบันทึกภาพนะครับจาก ขอเสียงดังๆนะครับให้กับสโมสรจันทบุรี เอฟ ซี เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วคุณฟิล์มเป็นผู้หญิงคนเดียวบนเวทีผู้เล่นหมายเลข